สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกียร์ GGK Shifter นะครับผม เป็นเกียร์ Gated Manual H Pattern ที่ราคามิตรภาพมาก 2,900 บาทเท่านั้นเอง แถม feeling การเข้าเกียร์สับเกียร์เนี่ยดีมาก ๆ เลย body เป็นโลหะทั้งหมด ด้านนอกสุดเป็นกล่องอลูมิเนียมสีดำด้านหน้ามีสกรีนโลโก้ GGK ด้านในกลไกทั้งหมดเป็นโลหะ หัวเกียร์ก็เป็นโลหะเช่นกัน จับถนัดมือดีมากเสียอย่างเดียวร่องเกียร์เป็นพลาสติกไม่งั้นสุดยอดมากๆเลย แต่ราคาระดับนี้คู่แข่งอย่าง G29 ก็เป็นพลาสติกทั้งตัวด้วยซ้ำส่วนจุดยึดที่ให้มาก็มีทั้งหมด 4 จุด hard coupling ของผมเนี่ยใช้ได้แค่ 2 จุดเท่านั้นเอง แต่ก็แข็งแรงดี ใช้งานไม่มีปัญหาอะไร 2 จุดยึดก็แน่นพอแล้วสำหรับคนที่ใช้กับโต๊ะก็มีขายึดกับโต๊ะขาแยก พอติดตั้งเสร็จลองเล่นดูตำแหน่งเกียร์ก็อยู่ในระดับที่กำลังดี แม้ดีไซน์แบบนี้ทำให้หัวเกียร์อยู่สูงขึ้นมากกว่า G29 หรือ TH8A แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือทำให้รู้สึกแปลกอะไรเวลาใช้งาน แอบรู้สึกว่าสับเกียร์สะดวกขึ้นด้วยซ้ำอารมณ์เดียวกับเกียร์รถ S2000 ที่มันจะอยู่สูงหน่อยๆ ทรงมันทำให้นึกถึงเกียร์ H Pattern ของ Fanatec กับ VNM เหมือนกัน ตัวนี้สำหรับสาย PC เท่านั้น Play 4 Play 5 มันไม่ support ครับ ตัวที่จับว่าเราอยู่ในเกียร์อะไรก็คือปุ่มที่อยู่ตรงร่องเกียร์นี่เลยครับ ร่องแต่ละตัวก็จะมีปุ่มทุกอัน มีทั้งหมด 8 ตัว การทำงานก็เหมือนการกดปุ่มคีย์บอร์ดหรือคลิกเมาส์นั่นเองครับ ถ้าปุ่มพังก็น่าจะซ่อมตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือร้านคอมพิวเตอร์ได้ไม่ยากนะ เอ๊ะแล้วถ้าปุ่มมันเป็นแบบนี้เนี่ย อย่างนั้นผมก็ขับรถโดยใช้นิ้วกดปุ่มแทนการสับเกียร์ได้นะสิ แต่ก็อย่าไปหาทำเลยนะครับ มาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่า เริ่มจากข้อดีก่อนละกัน อย่างแรกเลยก็คือเกียร์ GGK เนี่ยเป็นหนึ่งในเกียร์ H Pattern ที่ราคาถูกที่สุด ในงบไม่ข้าม 3,000 บาทเนี่ย ถ้าแบรนด์ดังๆเลยก็มีแค่ Logitech G29 เท่านั้น ราคา 2,200 บาท ส่วนเกียร์ GGK เนี่ยตัวนี้ราคา 2,890 บาท GGK แพงกว่าก็จริง แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าจะใช้เกียร์ G29 กับพวงมาลัยค่ายอื่นก็ต้องใช้ตัวแปลงด้วยที่ราคา 600ถึง1,000 บาท ถ้าเคสนี้เนี่ยรวมๆแล้วเกียร์ G29 ก็ราคาพอๆกันหรือแพงกว่าด้วยซ้ำถ้าไม่นับเรื่อง feeling การเข้าเกียร์เนี่ยได้เกียร์ Gated Manual แบบ 7+R นี่ก็ถือว่าคุ้มมากสำหรับราคาส่วนต่างแล้วนะ ข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือ feeling การสับเกียร์เนี่ยทำได้ดีกว่า G29 แบบคนละเรื่องเลย แม้ว่าราคาจะใกล้เคียงกัน เหมือนที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่รีวิว G29 ปะทะ TH8A เกียร์ G29 เนี่ยมันเหมือนของเล่นครับ ถึงแม้ว่าจับเกียร์ G29 ไปใส่ mod ก็ยังเทียบกับเจ้าเกียร์ GGK ตัวนี้ไม่ได้เลย ซึ่ง mod ตัว G29 เนี้ยก็ไม่ได้แย่เลยนะ ถือว่าเป็น mod ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเท่าที่ผมเคยลองมาเลย แนะนำมากๆสำหรับคนที่ใช้เกียร์ G29 นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูกันได้ แต่จะให้ feeling มันไปถึง GGK เลยเนี่ยมันทำไม่ได้ครับพื้นฐานเกียร์มันแตกต่างกันมากจริงเกียร์ GGK เนี่ย feeling ดีจะต้องไปเทียบกับเกียร์รุ่น TH8A ที่ราคา 7,000 บาทเลย ซึ่งผมก็บอกตรงๆนะว่าถ้า TH8A เดิมๆไม่ mod เลยนะ เกียร์ GGK feeling ดีกว่า แรงต้านการเข้าเกียร์ดีกว่า TH8A แถมระยะ toe ก็ทำมาได้สั้นกระชับมากกว่า ให้ความรู้สึกแบบเกียร์รถสปอร์ต แต่สำหรับคนที่มีเกียร์ TH8A อยู่แล้ว ผมก็ขอให้ลองใช้ mod ตัวนี้ก่อน มันแก้ข้อเสียเรื่องแรงต้านการเข้าเกียร์ได้ดีสำหรับผมมันทำให้ feeling โดยรวมดีกว่า GGK ซึ่งผมก็เคยรีวิว mod ตัวนี้ไปแล้วไปกดดูกันได้ครับ TH8A ใส่ mod ตัวนี้ทำให้สับเกียร์ดีขึ้นเยอะมากจริง ข้อดีอย่างที่ 3 กลไกข้างในเป็นเหล็กหมดเลย นี่แหละครับเหตุผลที่เกียร์ตัวนี้มันให้ feeling การเปลี่ยนเกียร์ที่ดีมากๆ แรงต้านการเปลี่ยนเกียร์มาจากสปริง 2 ตัวนี้ ส่วนแรงดึงด้ามเกียร์ให้อยู่ตรงกลางเวลาโยกซ้ายโยกขวาก็มาจากสปริงที่ฐานเกียร์ กลไกทุกอย่างเป็นเหล็กและออกแบบดีไซน์มาได้ simple แต่ทนทานและใช้งานได้ดี แถมหัวเกียร์ที่ให้มาก็เป็นหัวเกียร์เหล็กด้วย จับถนัดมือเข้ามือดีมาก ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ พูดข้อดีไปแล้วก็มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือร่องเกียร์ทำจากพลาสติก ถ้าชิ้นนี้เป็นเหล็กเนี่ยก็สับปังปังได้สบายใจเลย แต่ยังไงเขาก็ใช้พลาสติกที่หนา ผมว่าโอกาสที่มันจะหักเนี่ยมันก็มีแต่น้อยครับ แถมระยะ toe ก็สั้นไม่ได้มีแรงกระแทกมากมายนัก แต่ยังไงตอนใช้ก็ให้ระวังกันหน่อยนะครับผมสับด้วยความแรงปกติอย่าไปบ้าพลังกับมันมาก อย่างที่2เลยก็คือเสียงการสับเกียร์เนี่ยมันมีเสียงที่ค่อนข้างดังนะครับผมเทียบกับคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าเปรียบ G29 เป็น rubber dome ตัวนี้ก็คือ blue switch เลยครับ เดี๋ยวผมเทียบเสียงให้ดู ซึ่งถ้าคุณชอบการสับเกียร์เสียงดังๆเนี่ยมันก็เป็นข้อดีครับ เสียงดังๆมันก็ทำให้สับเกียร์มันดี แต่ผมว่ามันแอบดังไปนิดนึงนะ ส่วนตัวผมว่าเสียงสับเกียร์ TH8A เนี่ยเพราะสุดเลย อย่างที่ 3 ก็คืออย่างที่รู้กันว่ามันใช้กับคอนโซลไม่ได้นะครับ Play 4 Play 5 อย่าไปหวังว่าใช้กับมันครับ สรุปเลยนะครับ เป็นเกียร์ที่คุ้มมากๆ ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่มองหาเกียร์ S Pattern อยู่ ราคาสบายกระเป๋า ได้ feeling การเข้าเกียร์และการสับเกียร์ที่ไม่เป็นรองใครแน่นอน แถมผมใช้กับเกม Forza Horizon 4 แล้วเนี่ยสามารถใช้ได้เลยเล่นได้เลย ถ้าใช้เกียร์ G29 ต่อ Adapter มันใช้ไม่ได้นะ เพราะงั้นเกียร์ตัวนี้เนี่ยสำหรับสาย PC เนี่ยคุ้มมากๆเลยครับ ถ้าต้องใช้กับ Play 4 หรือ Play 5 ด้วยเนี่ยก็ต้องเลือกเกียร์ที่ตรงรุ่นเท่านั้น แต่ถ้าใช้เล่นกับ PC เป็นหลักเนี่ยผมบอกเลยว่าเกียร์ GGK เนี่ยตัวนี้ทำให้คุณยิ้มได้แน่นอนสำหรับคนที่ใช้พวงมาลัยของ Logitech อยู่ หรือกำลังวางแผนที่จะซื้อและเล่น PC อย่างเดียวเกียร์ GGK ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีครับทำให้อินกับการเล่นเกม Sim Racing ได้มากขึ้นแน่นอน ส่วนคนที่มี TH8A อยู่แล้ว การจะซื้อตัวนี้เนี่ยผมไม่แนะนำครับมันมีความคล้ายคลึงกันในหลาย ๆ ด้านอยู่ ถึงแม้แรงต้านการเข้าเกียร์จะน้อยกว่าและระยะ toe จะไกลกว่า แต่มันก็มีทางแก้ครับ ทางแก้เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์แน่นขึ้นเนี่ยแนะนำ mod ตัวนี้เลย ส่วนการที่จะทำให้ระยะ toe มันสั้นเหมือนเกียร์ GGK เนี่ยก็ต้องซื้อ mod Short Shift อันนี้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน Feeling การสับเกียร์ Sequential เนี่ยทำได้ดีพอๆกับการสับแบบ H pattern เลยครับ ได้ความรู้สึก tactile ที่ดีมากเลยครับ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะฮะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ ความทนทานก็อย่างที่เห็นไปแล้วตะกี้นะครับ ตอนนี้มือสั่นแล้ว ถ้าเราใส่ตรงนี้ไม่ดีเนี่ยนะครับผม สับไปไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็จะเด้งออกนะครับ แต่ถ้าเราใส่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นตะกี้นะครับ สับยังไงมันก็ไม่หลุดครับ ก็ต้องบอกคำเดียวเลยนะครับว่า ถ้าใครอยากซื้อตัวเกียร์ GGK ก็ไปซื้อกันได้ที่ร้าน Guide Gaming Kit ใน Shopee นะครับผม อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะ ถ้าลดแล้วเนี่ยเหลือเพียง 2,600 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆเลยนะครับ วิธีการใช้โค้ดก็ไปดูใต้คลิปได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิว MOD Sequential ให้เกียร์ G29 ครับ